Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 25 นะครับมค65ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ2วันนะครับ เนื่องจากเป็นไข้นะครับไปฉีด วัคซีนมานะครับโมเดอร์นานะครับไข้2วันเลยนะครับ เพิ่งหายดีนะครับยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับเลยมาทำ หวยต่อนะครับ <coughs> เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ เป็นสูตร2ตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ มาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมี68 86 99 19 91ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่น8วิ่ง9อยู่ที่น้อยปกติ น้อยปกติก็จะมี90 09 02 20ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่น2วิ่ง0น้อย VIP หน่วย VIP ก็จะมี53 35 93 39ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่น5วิ่ง3ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ